สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการแต่งรถ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ในสีดำครับ ในงบประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย ตืดดดตืดดดตืดดดนะ นี่ นี่ มาดูกันเลยครับหนึ่ง อันที่หนึ่งผมจัดโช้คมาครับ สีดำทอง วาย เอส สองพันแปดร้อย ครับ นี่สวยๆ ต่อมาครับมาชมต่อ เบาะครับ เอาเบาะเดิมไปปาดมาครับ เปลี่ยนผ้าใหม่ จัดไป ห้าร้อย บาท ในงบ ห้าร้อย บาทครับ สวยๆ ทรงสวยๆ งามๆ ต่อมาครับ ต่อมา นี่ โช้คหน้า แกนโช้คหน้า ผมเอาลง หนึ่งเซนมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด ค่าช่างเขาเอาของผมไป ห้าสิบ บาท นี่สวยๆ ไม่รู้คนอื่นสวยหรือเปล่า แต่สำหรับผมมันสวยนะครับ ผมชอบ ชอบทรงนี้ ชอบแบบนี้ นี่จัดทรง เรียวๆ สวยๆ เท่ๆ หล่อๆ นี่ นี่